สวัสดีค่ะอาจารย์ และก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้กลุ่มของพวกเรานะคะ จะมานำเสนอทฤษฎีจิตวิเคราะห์ของ Freud ค่ะ โดยมีสมาชิกดังนี้ค่ะ 1. นางสาวธิติมา ผดุงทรัพย์เลขที่ 4 ค่ะ 2. นางสาวศศิวิมล โมฬีเลขที่ 6 ค่ะ 3. นางสาวหวานตา ไพฑูรย์เลขที่ 11 ค่ะ 4. นางสาวสรารัตน์ ขุนเสร่เลขที่ 21 ค่ะ และ 5. นางสาวอารยา ไชยบัณทิต เลขที่ 24 ค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปรับชมและรับฟัง เพื่อให้ได้ความรู้และอรรถรสเลยค่ะ
ฮัลโหลสาวๆทั้ง 26 คน และอาจารย์ปอมผู้น่ารักครับ ผมสิงโตผู้ชอบหิวความรู้ วันนี้ผมนัดกับสาวๆทั้ง 5 คน เพื่อมาให้ความรู้เรื่อง ทฤษฎีจิตวิเคราะห์ของคุณ Freud ครับ
สวัสดีคุณหมาป่า วันนี้พร้อมที่จะเรียนรู้ในเรื่องทฤษฎีจิตวิเคราะห์ของ Freud หรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรู้จักกันเลย
พร้อมมากๆเลยครับ แม่สาวน้อย
เรามาทำความรู้จักคุณ Freud กันนะคะ คุณ Freud เป็นชาวออสเตรเลีย มีความเชื่อว่าบุคลิกภาพของผู้ใหญ่ที่แตกต่างกัน เนื่องมาจากประสบการณ์ของแต่ละคนค่ะ เมื่อมีเวลาอยู่ในวัยเด็ก และขึ้นอยู่กับว่าเด็กแต่ละคนแก้ไขปัญหาของความขัดแย้งแต่ละวัยอย่างไร โดยมี 5 ปีแรกของชีวิตค่ะ จะมีความสำคัญมากๆ ซึ่งคุณ Freud นะคะ ได้แบ่งจิตของมนุษย์ออกเป็น 3 ระดับ คือ จิตสำนึก จิตก่อนสำนึก และจิตไร้สำนึกค่ะ และได้แบ่งสัญชาตญาณออกเป็น 2 ชนิด คือ สัญชาตญาณเพื่อการดำรงชีพ และสัญชาตญาณเพื่อความตายค่ะ เป็นไงบ้างคะ พอมาถึงช่วงนี้แล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้าง มีอะไรอยากจะถามไหมคะ แล้วคุณหมาป่าล่ะคะ มีอะไรสงสัยหรือเปล่า
ยังเลยครับ แต่ที่แน่ๆอยากมีความรู้เพิ่มอีกจังเลย แล้วก็ขออีกอย่างได้ไหมครับ อยากเจอสาวน้อยคนที่สองด้วยแล้วอ่ะ
โอเคค่ะ ดูเหมือนว่าคุณสิงโตจะเบื่อแล้วนะคะ และอยากมีความรู้จริงๆด้วย งั้นหนูส่งต่อให้สาวน้อยคนที่สองเลยนะคะ เชิญทางนี้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณสิงโต หนูจะมาพูดต่อในเรื่องส่วนต่างๆของร่างกายที่ไวต่อความรู้สึก และได้เรียกส่วนนี้ว่า Erogenous Zone แบ่งออกเป็นส่วนต่างๆดังนี้ค่ะ 1. ขั้นปาก หรือ Oral Stage อายุของเด็กในขั้นนี้จะมีตั้งแต่ 0 ถึง 18 เดือน คุณ Freud เรียกขั้นนี้ว่าเป็นขั้น Oral เพราะความพึงพอใจอยู่ที่ช่องปาก เริ่มตั้งแต่เกิด เป็นวัยที่มีความพึงพอใจ เกิดจากการดูดนมแม่ นมขวด และดูดนิ้วค่ะ ในวัยนี้ความคับข้องใจจะเกิดขึ้น ถ้าหากเด็กหิวแต่แม่ไม่ให้นมเลย หรือให้นมแต่ไม่เพียงพอ เด็กจะเกิดความคับข้องใจจนทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่า การติดตรึงอยู่กับที่ หรือ fixation 2. ขั้นทวารหนัก หรือ anal stage อายุของเด็กในขั้นนี้จะมีตั้งแต่ 18 เดือนถึง 3 ปี เด็กวัยนี้ได้รับความพึงพอใจทางทวารหนัก คือการขับถ่ายอุจจาระในระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งเป็นสาเหตุของความขัดแย้งและความคับข้องใจของเด็กวัยนี้ค่ะ เพราะพ่อแม่มักจะหัดให้เด็กใช้กระโถนและต้องขับถ่ายเป็นเวลา เนื่องจากเจ้าของความต้องการของผู้ฝึก และความต้องการของเด็กเกี่ยวกับการขับถ่ายไม่ตรงกัน เพื่อให้เด็กมีความอยากที่จะถ่ายเมื่อไหร่ก็สามารถที่จะทำได้ และเด็กสามารถที่จะขับถ่ายเวลาที่มีความต้องการได้ค่ะ
ส่วนข้อที่ 3 ขั้นอวัยวะเพศ 3-5 ปี ความพึงพอใจของเด็กวัยนี้อยู่ที่อวัยวะสืบพันธุ์ เด็กมักจะต้องลูบคลำอวัยวะเพศ ระยะนี้ฟรอยด์กล่าวว่าเด็กผู้ชายมีปมเอดิพุส คอมเพล็กซ์โดยอธิบายการเกิดของปมเอดิพุสว่า เด็กผู้ชายติดแม่และรักแม่ ต้องการที่จะเป็นเจ้าของแม่แต่เพียงคนเดียว แต่ขณะเดียวกันก็ทราบว่าแม่และพ่อรักกัน จึงรู้ดีว่าตนด้อยกว่าพ่อทุก ครั้งทั้งด้านกำลังและอำนาจ ประกอบกับความรักพ่อและกลัวพ่อ ฉะนั้นเด็กก็พยายามที่จะกดเก็บความรู้สึกที่อยากเป็นเจ้าของแม่แต่คนเดียว และพยายามทำตัวให้เหมือนกับพ่อทุกอย่าง ส่วนเด็กผู้หญิงมีปมอีเลคตาคอมเพล็กซ์เหมือนกับปมเอดิพุส เด็กหญิงก็รักแม่มากเหมือนเด็กชาย แต่เมื่อโตขึ้นพบว่าตนไม่มีอวัยวะเพศเหมือนเด็กชาย จึงคิดว่าแม่เป็นคนรับผิดชอบเพราะแม่เป็นคนใกล้ชิดที่สุด จึงโกรธแม่ว่าเป็นคนทำให้ตนไม่มีอวัยวะเพศเหมือนกับผู้ชาย อิจฉาผู้ที่มีอวัยวะเพศ แต่เมื่อทำอะไรไม่ได้ก็ยอมรับและโกรธแม่มาก ถอนความรักจากแม่มารักพ่อที่มีอวัยวะเพศที่ตนปรารถนาจะมี แต่ก็รู้ว่าแม่และพ่อรักกัน เด็กหญิงจึงแก้ไขปัญหาด้วยการใช้กลไกป้องกันตนเอง โดยเก็บความรู้สึกความต้องการของ ตนเอง Repression และเปลี่ยนจากการโกรธเกลียดแม่มาเป็นรักแม่ Reaction Formation ขณะเดียวกันก็อยากทำตัวให้เหมือนแม่จึงเลียนแบบ สรุปได้ว่าเด็กผู้หญิงมีความรักพ่อแต่ก็รู้ว่าแย่งพ่อมาจากแม่ไม่ได้ จึงเลียนแบบแม่ค่ะ
4. ขั้นแฝง เด็กวัยนี้อยู่ระหว่างอายุ 6-12 ปี เป็นระยะที่ฟรอยด์กล่าวว่าเด็กเก็บกดความต้องการทางเพศ หรือความต้องการทางเพศลดลง เด็กชายมักเล่นกับเด็กชายหรือจับกลุ่มกับเด็กชาย ส่วนเด็กหญิงก็จะเล่นหรือจับกลุ่มกับเด็กหญิง 5. ขั้นสนใจเพศตรงข้าม วัยนี้เป็นวัยรุ่นแรกเริ่ม ตั้งแต่อายุ 12 ปีขึ้นไป จะมีความต้องการทางเพศ วัยนี้จะมีความสนใจในเพศตรงข้าม ซึ่งเป็นระยะเริ่มต้นของวัยผู้ใหญ่ และคุณฟรอยด์กล่าวว่า พัฒนาการทางบุคลิกภาพเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะขั้นวัยทารก วัยเด็ก และวัยรุ่น ระบบทั้งสามจะทำงานประสานกันดีขึ้นเนื่องจากเด็กมีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อม หรือโลกภายนอกมากขึ้น ยิ่งโตขึ้นอีโก้ก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้น และสามารถที่จะควบคุมไอดีได้มากขึ้น องค์ประกอบที่มีส่วนในการพัฒนาการทางบุคลิกภาพที่ฟรอยด์ได้กล่าวไว้ มีดังนี้ 1. วุฒิภาวะ หมายถึง ขั้นพัฒนาการตามวัย 2. ความคับข้องใจที่เกิดจากความสมหวังและไม่สมหวัง เมื่อมีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมภายนอก 3. ความคับข้องใจเนื่องจากความขัดแย้งภายใน 4. ความไม่พร้อมของตนเอง ทั้งทางด้านร่างกาย เชาวน์ปัญญา การขาดประสบการณ์ 5. ความวิตกกังวล เนื่องมาจากความกลัวหรือความไม่กล้าของตน
เป็นไงบ้างล่ะคะคุณสิงโต มีความรู้เพิ่มมากขึ้นหรือเปล่าคะ หนูบอกแล้วว่ากลุ่มของพวกหนูอะเจ๋งจริงๆ อีกอย่างหนึ่งนะ หนูแถมสาวน้อยทั้ง5ให้เลยโอเคเปล่า
โอเคเลยครับหนูทั้งห้ารู้สึกว่าสิงโตเนี่ยมีความรู้มากที่สุดเลย ขอบคุณมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะขอนำความรู้เนี่ยไปเผยแพร่สักหน่อย จะได้อวดด้วยว่าสิงโตอย่างพี่เนี่ยมีความรู้เหมือนกันนะ ไปก่อนนะครับสาวๆทั้งหลาย